เศรษฐกิจตอนนี้ ถ้าหาเช้าไม่ได้ค่ำก็จะไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าเวลาที่คนมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีจริงๆ บางบ้านไม่ใช่แค่ไม่มีเนาะติดลบไปอีกด้วยซ้ำรู้สึกเราก็อยากจะทำตรงนี้ไปให้มันนานที่สุดเท่าที่จะทำไหว
เรามองหน้าคนที่ได้รับอ่ะเรารู้สึกว่าเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว
ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะต้องให้ใครหรือเลือกที่จะให้ใครครับก็คือใครมาเราก็ยินดีที่จะให้ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้คือจะพาทุกคนมา
ดูเบื้องหลังเบื้องลึก
การทำรถกับข้าวนะคะ เพราะจริงๆวันนี้ก็คือครบรอบ1เดือนแล้วที่เราทำรถกับข้าวแล้ว
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้วเหรอ
1เดือนแล้วเราทำตั้งแต่วันที่ 1วันแรงงานพอดี
เฮ้ยมันเร็วมากเนาะ หนึ่ง ใช่1 พฤษภา
แล้วก็วันนี้วันสิ้นเดือน
ใช่แล้ว
หลายคนเหมือนแบบถามมาว่าแบบ มันมี
ไปจัดเตรียมยังไง
ทีมงานกี่คนต้องมีทีมงานเยอะแน่เลยเตรียมที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะฝากของเรามาแบบร่วมบริจาคอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะบอกว่าโอ้ พี่มันเอามาไว้ที่ผมไม่ได้หรอกนะ <laughs> มันต้องมาที่นี่เลยเพราะว่าของมันเยอะมากเราไปแจกวันหนึ่งเนี่ยกี่ชุมชนนะพี่เจี๊ยบ
ใช่ โอ้บางวันก็4บางวันก็3
มันก็เลยต้องใช้แบบพื้นที่เยอะ
ใช่อย่างวันนี้เราจะไปด้วยแต่กี่ชุมชนเดี๋ยวไปดู
ใช้ที่เยอะ พี่เจี๊ยบดูสิ มัน โล่งไปเยอะมากเลยอะ ปกติถ้าเรามานี่คือรถจะแน่น
ลานนี้เนาะลาน
ลานนี้จะเต็มไปหมดเลยโล่งเยอะมากโล่งไปเยอะจริงๆดูสิ จุดเริ่มต้นของโครงการรถกับข้าวเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันก็เกิดจากเราสองคนเนี่ยว่างว่างว่าง
ไม่ใช่ เอาดีๆเดี๋ยว
<laughs> คือเริ่มจากโควิดครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราทำการแจกอาหารอยู่ที่ ร้านตัวเองนะครับก็เป็นแต่เป็นอาหารปรุงสำเร็จปัญหาที่เราเจอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือว่า ต้องมีการเดินทางมารับที่หน้าร้านใช่ไหม
มันต้องมีค่ารถมารับอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือมันลำบากถึงขนาดบางคนลำบากถึงขนาดไม่มีแม้กระทั่งค่ารถเมล์มารับอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
เราก็เลยมานั่งคิดกันว่า เฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้มันไปแบบทั่วถึงแล้วก็ถึงเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เจี๊ยบเขาก็เลย ผุดไอเดียขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยตอนเด็กๆอ่ะ มันจะมีรถแบบพุ่มพวงอย่างเงี้ยมาถึงหน้าบ้านเลยนะเราไม่ต้องเดินออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ขอแค่มีกฎระเบียบตามที่เราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแจกพวกของสดให้เขาได้ไปทานเพราะเราลองคำนวณแล้วว่ามันน่าจะอยู่ได้โอเคของสดอาจจะอยู่ได้4 วันแต่ว่าของแห้งที่เราให้ไปด้วยเนี่ยน่าจะประทังชีวิตได้แบบ
เกินอาทิตย์อ่ะ
เกินอาทิตย์มันมีหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินคนที่เคยมารับครั้งที่แล้วว่าเขาได้เงินเป็นรายวันหาเช้ากินค่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจตอนเนี้ย ถ้าหาเช้าไม่ได้ค่ำก็จะไม่ได้กินเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าเวลาที่คนมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีจริงๆแล้วก็ อย่างน้อยๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะลำบากเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามันมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะมากจริงๆ
ใช่
เวลาเราไปตามแหล่งชุมชนเนี่ยเราเห็นเลยว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยบางบ้านไม่ใช่แค่ไม่มีเนาะติดลบไปอีกด้วยซ้ำรู้สึกเราก็อยากจะทำตรงนี้ไปให้มันนานที่สุดเท่าที่จะทำไหว
จะมีความรู้สึกว่าคนเรามันแบบควรจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆในชีวิตบ้างเราก็อยากเป็นแบบส่วนเล็กๆน้อยๆในนั้น
เหมือนมันเป็นรางวัลชีวิตเล็กๆของพวกเขา
ที่แบบไม่ต้องหาในช่วงหนึ่งที่พอจะทำได้
อะไรอย่างเงี้ย วัตถุดิบที่เราเลือกกันแต่ละวันเนี่ยก็จะมีครับผักเนื้อสัตว์ก็จะเป็นไก่เป็นหมูเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก่อนที่จะมาทำรถกับข้าวอะค่ะเราติดต่อรถหลายคันมากเลยแต่เราก็โดนเขาเทเนาะ <laughs> ทุกคนก็กลัวแต่ไม่ได้เราเข้าใจนะเราเข้าใจทุกคันบางคนอาจจะคิดว่ามันง่ายเนาะกับการที่จะหาคนมาช่วยอะไรเงี้ยบางคนเขารู้ว่ามากลุ่มเสี่ยงเงี้ยเขาอาจจะไม่อยากเสี่ยง
เขาก็ไม่กล้ามาถอนตัวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
แล้วจนมาแบบติดต่อคันนี้เนาะ
ใช่
เขาก็ยังไม่ได้ฟังโปรเจกต์อะไรเรามากเขาก็บอกโอเค ยินดีช่วยก็เลยแบบ ได้รถของพี่เอสชื่อพี่เอส
พี่เอสกับพี่ปอ
กับพี่ปอ แล้ว
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะยาวนานมาถึงทุกวันนี้ได้อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าด้วยตังเราเองสองคนก็ไม่ได้มากมายนะ
ตอนแรกในใจคิดว่าอยากได้สัก7 วัน
ใช่แล้ว
เราไม่ได้เปิดรับบริจาค เลยค่ะกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าเราอยากมีส่วนช่วยเล็กๆน้อยๆเนาะจากความรักที่แบบพี่ๆน้องๆให้เรามาจากการที่เราเป็นดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากช่วย ก็แพ็คในถุงนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีเป็นผักบุ้งกะหล่ำแล้วก็แตงกวาจริงๆแล้วเนี่ยที่เราคิดว่าเราอยากมาซื้อที่ตลาดใหญ่เลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็รับมาจากเกษตรกรโดยตรงเราก็คือเหมือนซื้อช่วยอุดหนุนเขา
แตงกวา ก็เท่ากับได้ประโยชน์ทั้งตั้งแต่ต้นทางมาเลยอะปลายทางเป็นผู้บริโภคจริงๆก็ได้รับประโยชน์ด้วย
ซึ่งบางวันเนี่ย ความน่ารักของเกษตรกรก็คือว่าพอรู้ว่าเรามีการแจกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบปันส่วนหนึ่งมาให้เรา
ก็ร่วมบริจาคด้วยร่วมแจกด้วย
ใช่ มันก็ชื่นใจเนาะ
ใช่ครับอย่างน้อยๆนิดๆหน่อยๆพอที่จะช่วยได้ก็ช่วยกันไป
ตั้งแต่โควิดมาครับทำให้ผมยอดขาย ลดลงมากเลยครับส้มตำอะครับ บางทีก็ทิ้งบ้างครับแปรรูปบ้างบางวันก็เน่าเราก็ต้องทิ้งอะครับมันเสียหายครับ
ตั้งแต่โควิดมาราคาพริกก็ ตกลงมาเลยค่ะ จากกิโลกรัมละ40-50 ตอนนี้เหลือแค่10 บาทเองค่ะ เพราะว่าไม่มีคนซื้อ ถึงเราจะรายได้ลดลง หรือเราไม่มีกำไรเราก็ยังต้องจ่ายค่าลูกน้องเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเลี้ยงลูกน้องเหมือนกันค่ะ
อยากให้โควิดหายเร็วๆ จะได้ขายดีๆครับ
นอกจากผักนะครับก็ จะมี น้ำแข็งกินกับพวกชาน้ำเย็นโอเลี้ยงทุย
น้ำแข็ง
นี่ของสด
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีไข่ ไก่ข้างใน
แล้วก็เดี๋ยวเอาไส้กรอก
แล้วก็จะมีไส้กรอก จริงๆเราก็จัดนี่เราก็แอบคิดนะว่า
อะไร
เวลาเขารับของเราไปอ่ะ เขาจะทำอะไรกินเป็นมื้อแรกนะ
ที่พี่บอยเคยลงไอจีอ่ะก็พี่บอยก็
เยอะสุดคืออะไร
เอาผัดผักบุ้งกับไส้กรอกก็เลยงงว่าได้เหรอ
ผักบุ้งมันใส่กับไส้กรอกได้หรือ เขาก็ใส่ได้นะ
ไม่ใช่บางคนก็บอกว่า
ไม่ได้เนอะ
มีสูตรไก่ทอดหาดใหญ่มาให้ด้วยนะเพราะว่าเวลาเราให้มันจะเป็นแบบสะโพก
เป็นไก่แบบทั้งสะโพกอย่างเงี้ยฮะ
เขาก็จะบอกว่ามีไก่ทอดหาดใหญ่มีผัดผักบุ้งกะหล่ำปีผัดน้ำปลา
กะหล่ำปี ผัดน้ำปลา
แต่ถ้าเป็นเจี๊ยบทำให้หรอที่เมื่อกี้ตอนจัดเรารู้สึกก็คือแตงกวาผัดไข่แตงกวาผัดไข่ ก็อร่อยนะแตงกวาผัดไข่เดี๋ยวไปดูอีกคันดีกว่าค่ะอย่ามาดูเมนูเจี๊ยบเลยค่ะ
รถคันนี้ก็จะเป็นรถของแห้ง ซึ่ง จะขนข้าวสารแล้วก็นมกล่องนะครับ
ข้าวสารชาวนา
นี่ จะเห็นได้ว่าเป็นการแพ็คแบบ
ร้อน
อะไร เป็นการแพ็คแบบนี่มาจากชาวนาเลยไม่มี แบรนด์ใดๆถุงละโลถุงละโล
เขาก็แพ็คให้ถุงละโล แล้วก็มีนมแล้วก็ในรถก็จะเป็นขนมปังแล้วก็มีพวกของที่ พี่นกจริยาแพ็คมาให้ชุมชน
แล้วอะไรอีก
วันนี้มีน้ำปลา
น้ำปลาเป็นขวดๆอย่างเงี้ย
แล้วก็น้ำพริกอะไรเงี้ยแล้วแต่วันแต่ว่าเบสหลักๆก็อย่างที่บอกไป
รถกับข้าวแจกฟรีมาแล้วครับ จากพี่บอย พีซเมคเกอร์ พี่ Jeab Pijittra สำหรับผู้ที่ตกงาน ขาดรายได้ รายได้น้อย ผู้สูงอายุ ผู้ที่กักตัว ผู้ที่เดือดร้อนในทุกกรณี มาหยิบฟรี ไปทำอาหารกินกันได้เลย แต่มีกติกานะครับ คนที่มารับต้องใส่แมส และยืนเว้นระยะห่างกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ถึงแล้ววันนี้มา
ชุมชนสมัญญาอุทิศนะครับที่นวมินทร์111นะครับผมแต่ละครั้งเนี่ยที่เราพยายามควบคุมแล้วก็
อ่า
ให้มันมีจำนวนของทีมงานน้อยที่สุดก็เพราะว่าเราอยากจะใช้พวก
อืม
เนี่ยครับ อุปกรณ์พวกนี้ป้องกันให้คุ้มค่าที่สุด
ใช
อย่างชุด
่
PPE เนี่ยก็เป็นที่ต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากแบบใช้ด้วยแบบ สิ้นเปลืองไม่ได้อยากใช้คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยด้วยยิ่งคนเยอะก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะติดเชื้อสูงนะครับผม
อืม ใช่ จริงๆเราไม่เคยแจกเลยเนาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะลงไปแจกแต่โอเคทุกคนจะไม่ได้รู้หรอกว่าเป็นเราเพราะเดี๋ยวเราใส่ชุด
ใช่ใช่
PPE คนก็จำไม่ได้อยู่แล้วแหละเราก็คิดว่าเราจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
จะเกะกะทีมงานให้น้อยที่สุด
ให้น้อยที่สุด
แต่เราอยากทุกครั้งที่เห็นรูปที่ทีมงานส่งมาก็รู้สึกแบบ ดีใจวันนี้ก็
ใช่
เป็นหนึ่งวันที่จะลงไปลุยดู นะคะ
มาเดี๋ยวมาเจอกันครับข้างล่างครับ
เห็นชุดก่อนค่ะ
มีไข่มีขนมมีมาม่าแล้วก็มีผักมีไก่รู้สึกภูมิใจและขอบคุณค่ะที่ได้รับ
รู้สึกดีอยากจะให้มีอีกอะค่ะ ตอนนี้คือค้าขายคือขายของอยู่กับบ้าน ไม่ค่อยมีคนเงียบอะไรเงี้ยขายของบางทีก็ดีมั่งไม่ดีมั่งอะค่ะ
ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ต้องป้องกันตลอดไปหาหมอยังลำบากเลยเขาให้ไปฉีดโควิดก็ลงทะเบียนก็ไม่ได้อีกต่างหากแล้วรายได้ก็ขาดไปฮะทำงานข้างนอกเขาก็บอกปฏิเสธหมดเลยดีใจครับขอบคุณมากเลย ได้กุศลแล้วก็ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคนที่มาช่วยเหลือชาวบ้านให้แจกนะครับ ขอบคุณอย่างสูงล่วงหน้าเลยฮะ
ให้หลานไปเข้าแถวลูกเอ้ยยืนไม่ได้ลูกเดือดร้อนลูกเอ้ยเดือดร้อนแม่คุณ ตาก็ไม่ค่อยจะดีลูกเนี่ยอุตส่าห์มาช่วยเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แกนับถือคุ้มครองแกด้วยให้ครอบครัวแกปลอดภัย ทั้งบริวารพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าของแกก็ขอให้แคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆขอให้เจริญเจริญเธอพ่อคุณแม่คุณเอ้ยพริกเม็ดเกลือก้อนที่แกมาแจกมาได้นี่ขอให้เพิ่มพูนทวีคูณยิ่งขึ้นเถอะ เห็นความจนของประชาชน ขอให้เจริญเจริญเถอะลูกเอ้ยพ่อคุณแม่คุณ
จริงๆแล้วก็มีพี่น้องในวงการหลายๆคนเนาะที่เห็นว่าเราทำรถกับข้าวเนี่ยนะคะก็ฝากเงินมาบริจาคพ่อ
ก็จะมีแต่แบบพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเนี่ยเช่น
ใช่
พี่ยุทธ
พี่ยุทธจากรายการเรื่องเล่าแบ่งปัน
เรื่องเล่าแบ่งปันนะครับ
แล้วก็มีน้องกุ๊กกิ๊บน้องวี่น้องจุ๋ยพุทธพี่นกจริยา
แจ๊ดแจง
แจ๊ดแจงพี่เก๋ชล
พี่ต้นหอม
พี่ต้นหอม
พี่เก๋ชลดา
พี่เก๋ชลดาแล้วก็
โอ้เยอะแยะมากเลยอ่ะ
อีกเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนๆนักธุรกิจที่ไม่ประสงค์จะออกนาม
ครับ ใช่ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคน
ใช่ครับถ้าเราสองคน ตกหล่นชื่อใครไปต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยครับที่ทุกๆคนมีใจ
ก็ขออภัยแล้วขอบคุณแทนเนาะ
ก็ต้องบอกว่ามีใจอยากจะให้จริงๆอ่ะแบบไว้ใจด้วยคือแบบ ไม่ถามอะไรเลยรายละเอียด ขอแต่เบอร์บัญชีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็พี่น้องๆหลายๆคนที่แบบส่งข้อความมาว่าอยากร่วมบริจาคคือนะโครงการนี้เราอยากอย่างที่บอกอยากให้เป็นหน้าที่ของพวกเราก่อน
ใช่
เดี๋ยว
หน้าที่ของคนที่เคยได้รับสิ่งดีๆจากสังคม
ใช่
ได้ทำอะไรคืนกลับไปให้กับสังคมบ้างนะครับ
ก็เลย
เย็นนี้เหรอ
วันเนี้ย
ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
บุ้งไฟแดง
แล้วก็กะหล่ำปีกะหล่ำปีผัดอะไรดีผัดก็ไก่
ค่ะ แล้วก็ข้าว ดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ให้เจริญรุ่งเรืองในการงานนะคะ
เสร็จสิ้นจากที่แรกแล้วครับที่ชุมชนสมัญญาอุทิศนะครับที่นวมินทร์111นะครับผม
ไม่รู้ว่าภาพออกมาจะยุ่งหรือแต่เราช่วยนะ
<laughs> เราช่วยยุ่งหรือว่าช่วย
ก็เร็วอยู่พยายามคิด
จริงๆต้องเสร็จเร็วกว่านี้นะเพราะว่ามีเรานี่แหละเลยช้าเลย
แต่ทุกครั้งก็จะอย่างเงี้ยค่ะจะพยายามไม่เกิน2 ชั่วโมง
ใช่
เนาะตอนที่อะไร
ลดการสัมผัสและลดการแออัดให้มากที่สุดอีกชุมชนหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องไปคือชุมชนคลองตาหนังเนี่ยทางผู้นำชุมชนได้แจ้งมาว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้ออยู่ก็เลยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงไม่ได้เข้าไปนะครับแต่ว่าจะฝากของตรงนู้นไปแทนให้ผู้นำไปให้ตามบ้านเอง
ส่วนหลายๆคนจะถามว่าจะทำอีกนานไหมจะทำยาวนานแค่ไหนต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ จะทำเท่าที่ยังทำได้อยู่
ใช่
พยายามใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีเนี่ยคุ้มค่าที่สุดนะคะ เราก็ไม่ได้สนกระแสว่าแบบจะบวกจะลบอะไรไงแต่เรามองหน้าคนที่ได้รับอ่ะเรารู้สึกว่าเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว
เราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะต้องให้ใครหรือเลือกที่จะให้ใครครับก็คือใครมาเราก็ยินดีที่จะให้ทุกคนครับ
ขอเจริญเจริญเธอพ่อคุณแม่คุณเอ้ย